สวัสดีครับ วันนี้เราก็ยังอยู่ในมีดเล่มนี้อยู่นะครับ ก็คือ มีดอีเหน็บนะครับ มีดอีเหน็บ เหล็กแหนบแลนโรเวอร์คมซ้ายนะครับ คมซ้าย สัน 4 มิลนะครับ สัน 4 มิลไล่ปลายไปประมาณ 3 มิลนะครับ น้ำหนักเบานะครับ น้ำหนักเบา ด้วยสันฐานของใบนะครับ ด้วยสันฐานของใบมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะใช้ ด้วยมือข้างซ้ายนะครับ ด้วยมือข้างซ้าย หลายๆคนอาจจะคุ้นชินกับ มีดที่สันหนาๆหนักๆนะครับ อาจจะไม่คุ้นชินกับมีดบางๆ แต่จริงๆแล้วในสมัยโบราณที่ใช้ในส่วนมากจะเป็นมีดไม่หนานะครับ จะเป็นมีดบาง แต่จะไปสร้างในส่วนขององศาคมเนี่ย ให้มันมีประสิทธิภาพในการตัดเฉือนมากขึ้นนะครับ ลักษณะของการตัด นะครับ ลักษณะการตัดก็คือการตัดแบบธรรมชาตินะครับ ก็คือเป็นลักษณะของการ ตัดตรงแล้วก็ตัดเฉียงนะครับ แล้วทีนี้เวลาตัดเนี่ยเวลาตัดเสร็จเราตัดนี้จะตรงอย่างนี้นะครับ รอยตัดที่ทิ้งไว้จะตรงอย่างนี้หนึ่งข้างนะครับ แล้วก็จะมีเฉียงหนึ่งข้างนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะของการตัดแบบ เหมือนการใช้งานตามธรรมชาติเหมือนการตัดไม้ยืนนะครับ ก็คือการบากเฉียงแล้วก็การตัดตรงตัดทิ้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดู ลักษณะการตัดกันนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองกับไม้ ตัวนี้เป็นมะม่วงไตหมากท่อนเดิมเมื่อวานนะครับท่อนเดิม เดี๋ยวเราจะมาลองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้เห็นหลายๆมุมนะครับ จะเห็นหลายๆมุม โดยเบื้องต้นเนี่ยผมจะให้เห็นมุมด้านนี้ก่อนนะครับ เป็นลักษณะของการตัด นะครับ มุมนี้แล้วกันนะครับมุมนี้ อาจจะเคืองๆหน่อย เปลี่ยนเป็นมุมนี้ครับ จะเคืองๆนิดนึงนะครับ โอเคด้านนี้นะครับด้านนี้ได้ ก็คือผมจะตัดในลักษณะตัดตรงนะครับ ตรงแล้วก็จะเฉียง อย่างนี้นะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูอีกมุมหนึ่งนะครับ มาดูอีกมุมหนึ่ง มุมนี้แล้วกัน มุมนี้แล้วกัน เราก็จะเห็นการตัดที่ชัดเจนนะครับ ก็คือจะเป็นลักษณะการตัด ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็จะตัดบากด้านนี้เข้าไปนะครับ ลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะดูให้ดูใกล้ๆนะครับ คือ เวลาที่เราตัดเนี่ยนะครับ เวลาที่เราตัดเนี่ย ด้านนี้เราก็ตัดตรงลงมาใช่ไหมครับ ด้านนี้ก็ตัดตรงลงมา เสร็จแล้วพอเราจะเปิดปากตัดลึกลงไปแล้วก็เปิดด้านนี้นะครับ แล้วก็เปิดด้านนี้นี่คือลักษณะของการใช้งานของคมชนิดนี้นะครับ เราจะไม่เปิดลักษณะอย่างนี้นะครับ หลายๆคนอาจจะเคยเห็นในคลิปทดสอบนี่ต่างๆอาจจะ เปิดในลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือ เปิดในลักษณะอย่างนี้นะครับ เปิดในลักษณะอย่างนี้ แต่คมชนิดนี้ไม่ใช่นะครับ คมชนิดนี้จะเป็นลักษณะ การใช้งานแบบธรรมชาติลักษณะคล้ายๆอย่างนี้นะครับ เราถึงจะได้ประสิทธิภาพของ คมที่แท้จริงของคมชนิดนี้นะครับ สภาพคมก็อย่างที่เห็นนะครับ แต่ผมจะไม่กรีดกระดาษนะครับ เพราะว่าคมชนิดนี้มันกรีดกระดาษไม่ค่อยหวานนะครับ มันกรีดกระดาษไม่ค่อยหวาน บางทีกรีดแทบจะไม่เข้านะครับ บางทีกรีดกระดาษแทบจะไม่เข้า แต่ว่าเวลาเราเอามาฟัน นะครับ เวลาฟันนี่มันคมนะครับ กรีดกระดาษไม่เข้าก็ไม่เป็นไร เพราะมันไม่ใช่งานของมันนะครับ แต่ถ้าเวลาฟันไม้มันจะต้องคมนะครับ ก็เป็นลักษณะประมาณนี้ ถึงแม้ว่าจะเป็นลักษณะ ชันๆอย่างนี้นะครับ มันก็สามารถที่จะ ฟันลงไปได้เลยนะครับ ก็สามารถที่จะฟัน ซ้ำรอยเดิมลงไป นะครับ แล้วก็จะฟันแค่ เบาๆนะครับ ก็คือจะฟันอยู่แค่นี้นะครับ จะไม่เงื้อไปจนสุดแขนนะครับ จะฟันอยู่แค่นี้นะครับ ข้อสำคัญที่สุด ก็คือนะครับ มีดที่คมนะครับ มีดที่คมจะต้องใช้แรงน้อยในการฟัน จะต้องไม่ใช้แรงเยอะนะครับ จะต้องมีความแม่นยำนะครับ จะต้องมีความแม่นยำนี่คือคุณสมบัติของมีด สมัยโบราณที่เป็นมีดที่ใช้ทำเครื่องมือจริง ๆ นะครับ มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ มันจะต้องใช้งานได้ดีนะครับ การควบคุมมีดใช้แรงน้อยนะครับ แทบจะไม่ต้องควบคุมก็คือ ปล่อยให้มีดคมมีดทำงานเองนั่นเองนะครับ ก็คือทำงานเองยังไงเดี๋ยวผมจะลองฟันแบบฟรีๆให้ดูนะครับ มันจะจับนิดเดียวนะครับ จับด้ามนิดเดียว ทำงานเองยังไงนะครับ ก็คือลักษณะนี้นะครับ มีดจะไปตาม ลักษณะของการจับผมจับอย่างนี้นะครับ มีดมันจะไปตามองศาของคมของมันที่โดนบังคับไว้ ในตัว โดยที่เราไม่ต้อง ไป control อะไรมันมากมายนะครับ นี่คือคุณสมบัติของมีดที่ คมมีดทำงานเองนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือการทดสอบมีด อีเหน็บ เหล็กแหนบแลนด์โรเวอร์ครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่านนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตาม และพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ